ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมชัย กุมภวาปี นะครับวันนี้ผมก็มีพระสังกัจจายเนื้อดินนะครับมาแนะนำเพื่อนๆ เป็นพระสังกัจจายนะครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม จัดสร้างขึ้นปี 2500 นะครับเพื่อนๆ เป็นพิมพ์พระสังกัจจายนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อว่านผสมดินนะครับ จะเป็นทรายละเอียดนะครับเพื่อนๆ เนื้อพระนี่จะละเอียดนะครับแต่มีเม็ดกรวดเม็ดหินอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อนๆด้านหลังก็จะแอนนะครับด้านหลังแอนนะครับ เหมือนตุ๊กตาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะครับเป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อกวยปี 2500 นะครับเป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินทราย มาดูเนื้อหากันนะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดนะครับเพื่อนๆเนื่องจากเลี่ยมใช้อยู่นะครับ มาดูความเก่ากันครับ นะครับจำหน้าตา ให้ดีนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นดินเก่านะครับปี 2500 นะครับ ดินนี้จะออก ไปเหมือนหินแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับความเก่านะครับเก่านะครับเนื้อเก่าได้อายุนะครับ จะเป็นทรายละเอียดนะครับเพื่อนๆที่นำมาทำพระ สังกัจจายรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ จะมีรอยแตกกระเทาะหน่อยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ ดินละเอียดนะครับเพื่อนๆจะเป็นทรายละเอียดนะครับ น่าใช้นะครับสำหรับพระสังกัจจายนะครับเกี่ยวกับโชคลาภนะครับเพื่อนๆเมตตาค้าขายโชคลาภนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับด้านหลังจะแอนนะครับ จะแอนเว้าลงไปนะครับด้านหลัง นะครับเลี่ยมอยู่นะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่เป็นพระที่น่าใช้นะครับ ไม่อดไม่อยากนะครับสำหรับพระสังกัจจายนะครับ เพื่อนๆจำพิมพ์ทรงให้ดีนะครับ พระสังกัจจายหลวงพ่อกวยนะครับส่วนมากจะไม่เหมือนพระสังกัจจายเกจิอื่นนะครับ ถ้าเป็นพระสังกัจจายเกจิอื่นเนี่ยส่วนมากก็ด้านหลังนี่ก็จะนูนขึ้นนะครับจะนูนขึ้นนะครับ จะไม่เว้าลงนะครับเพื่อนๆเห็นช่วงนี้ไหมครับ ถ้าเป็นเกจิองค์อื่นนะครับด้านหลังนี่ก็จะนูนขึ้นนะครับแต่ของหลวงพ่อกวยนี่เพื่อนๆเห็นไหม จะแอนลงไปนะครับแอนเว้าลงไปนะครับ จะสูงแล้วก็แอนเว้าลงมาแล้วก็นูนขึ้นมานี่ครับ นะครับ นะครับเส้นมันจะมีเม็ดไข่ปลาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเม็ดไข่ปลานะครับ ตามซอกนี้ก็จะมีคราบเก่าคราบเหมือนคราบกุนะครับเพื่อนๆอาจจะออกสีเทาๆนะครับเป็นคราบดินคราบกุนะครับ นะครับ ดินละเอียดนะครับเป็นทรายละเอียด หน้าตาอิ่มเอิบนะครับ เห็นไหมครับ ความเก่านะครับเก่าธรรมชาตินะครับ ดินจนจะกลายเป็นหินแล้วเพื่อนๆนะครับ ถ้าดูดีๆก็เหมือนก้อนเหมือนหินเราชัดๆเลยนะครับ จะแข็งแกร่งมากเลยนะครับ เนื้อจะแกร่งมากเลยนะเพื่อนๆ นะครับ เพื่อนๆเจอก็เก็บได้นะครับหายากนะครับ เป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยนะครับเป็นปี 2500 นะครับเป็นพิมพ์สังกัจจายนะครับ เป็นพิมพ์ เป็นบล็อกประกบนะครับเพื่อนๆถ้าเราส่องดูด้านข้างอย่างนี้นะครับก็จะเป็นตะเข็บนะครับเพื่อนๆนะครับด้านข้างนะครับด้านข้างจะเป็นตะเข็บนะครับเพื่อนๆ ถ้าด้านข้างเราส่องดูนะครับจะเห็นเป็นตะเข็บนะครับ แต่นี้รอยเลี่ยมมานะครับก็จะไม่เห็นตะเข็บ จะมีทั้งพระสังฆจายเต็มองค์นะครับเพื่อนๆแล้วก็พระสังฆจายครึ่งซีกนะครับ จะมีอีกพิมพ์หนึ่งมีครึ่งซีกนะครับจะมีแค่ด้านหน้านะครับเพื่อนๆ แต่ด้านหลังจะไม่มีนะครับเป็นผ่าครึ่งนะครับ แต่ในความเก่านะครับอันนี้เลี่ยมใช้อยู่นะครับ เจ้าของเก่าเขาเลี่ยมใช้อยู่นะครับ พอดีเขาขอแบ่งปัน เจ้าของเก่าเขามานะครับเพื่อจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะดูเนื้อหากันนะครับความเก่า นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ปี 15นะครับจัดสร้าง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ